เราก็ได้น้ำ dandelion สำหรับผมเราแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำ dandelion รักษาผมร่วงค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ kkd กีกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์นะคะ วันนี้กิกกี้จะมาแชร์เรื่องผมร่วงค่ะ ใครมีอาการผมร่วงบ้างคะ ร่วงแบบผิดปกติหรือว่าร่วงอย่างไรก็ตาม กิกกี้มีสูตรแชร์ผมร่วงมาฝากค่ะ เป็นสูตรง่ายๆมากค่ะ จากนี้เลยค่ะ ดอกไม้ที่อยู่บนหัวนี่นะคะ ก็คือดอก dandelion ค่ะ หรือว่าดอกรากฟันสิงโต หรือจะใช้ทั้งต้นฟันสิงโตเลยก็ได้ค่ะ ไปดูวิธีการทำกันง่ายๆค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากค่ะ
วิธีการทำนะคะก็เพียงนำดอกฟันสิงโตหรือว่าจะเป็นต้นเป็นใบเป็นรากก็ได้นะคะ เอามาต้มน้ำร้อนนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต้มน้ำร้อนมาเทใส่เพื่อที่จะทำเป็นชาค่ะ แช่ไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ตั้งไว้ให้อุ่นให้หายร้อนแล้วก็นำมากรองแบบนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนเราก็ได้น้ำ dandelion สำหรับผมเราแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำ dandelion รักษาผมร่วงค่ะ เขามีรายงานวิจัยนะคะ กิกกี้ไปอ่านเจอมาว่าเขาช่วยรักษาผมร่วงได้และทำให้ผมเกิดใหม่ได้ กิกกี้ก็เลยจะมาแชร์สูตรนี้ให้กับเพื่อนๆเผื่อเป็นทางเลือกในการที่จะช่วยลดอาการผมร่วงของใครหลายๆคนได้ค่ะ วิธีการใช้ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ หลังจากเราได้น้ำ dandelion นี้นะคะ มาเรียบร้อยแล้วและตั้งไว้ให้อุ่นเรียบร้อยหรือเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กรอกใส่ขวดหรือกรองใส่ขวดภาชนะของเราได้เลย แล้วเราก็ไปใช้หลังจากที่เราสระผมอาบน้ำทำความสะอาด ผมเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ น้ำสุดท้ายที่เราจะใช้ก็คือน้ำเจ้านี่ค่ะ เจ้าฟันสิงโตเนี้ยค่ะ ก็คือเอาไปราดบนผมของเรา แล้วก็ไม่ต้องล้างด้วยน้ำเปล่าออกอีกแล้วนะคะ ใช้แค่นั้นพอค่ะ วิธีการทำวิธีการใช้กิกกี้ก็ขึ้นคลิปขึ้นวิดีโอขึ้นรูปภาพให้ดูนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะทุกคน วิธีการใช้ไม่ยุ่งยากเลยเนาะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เจ้าฟันสิงโตที่อยู่บนหัวกิกกี้เนี่ยค่ะ มีทั้งรากแบบที่เขาขายแบบเป็นรากแห้งแล้วนะคะ สั่งซื้อได้ หรือว่าจะซื้อแบบสดๆ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเมืองไทยมีไหมเนาะ แต่ที่เนี่ยไม่ต้องซื้อไปหาเก็บเอาตามป่าตามเขาตามที่ไหนก็ได้ค่ะ มันขึ้นเต็มเยอะมากช่วงนี้กิกกี้ก็เลยนำสูตรดีๆแบบนี้มาแชร์ฝากทุกคนที่มีปัญหาผมร่วงอยู่ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ เผื่อจะช่วยลดอาการผมร่วงของเราได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมมันถึงช่วยลดอาการผมร่วงได้ค่ะ คือเขาได้ออกมาพูดว่าราก dandelion ช่วยรักษาผมร่วงได้ก็เพราะว่า ราก dandelion หรือดอก dandelion ต้น dandelion ต้นรากฟันสิงโตเนี่ยค่ะ เขามีสรรพคุณยับยั้งแบคทีเรียนั่นเองค่ะ เมื่อเขามีสรรพคุณยับยั้งแบคทีเรีย ถ้าคนที่อาการผมร่วงโรคผมร่วงนี้นะคะ เกิดจากเชื้อแบคทีเรียบนหนังศีรษะก็จะช่วยลดหรือยับยั้งได้ แต่ถ้าใครรู้สึกใช้แล้วมันไม่ใช่นะคะ ก็ต้องไปหาสาเหตุของผมร่วงอีกทีนึงว่าผมร่วงจากอะไร จากฮอร์โมนของเราเอง หรือว่าจากการกินยาอะไรบางชนิด หรือว่าจากการขาดวิตามินการบำรุงผมของเราค่ะ ไม่ใช่ว่าใช้ราก dandelion แล้วเฮ้ยหายเป็นปลิดทิ้ง อันนี้ไม่ใช่นะคะ มันเป็นสูตรธรรมชาติก็คงจะต้องใช้เวลาในการรักษาหน่อยนะคะ กิกกี้ขอตัวไปทำให้แห้งก่อนนะคะ แล้วเราจะมาพูดถึงกลิ่นกันหลังจากที่ใช้ไปแล้ว มันเป็นอย่างไรหลังจากที่ใช้น้ำ dandelion อันนี้ราดผมไปแก้ผมร่วงนะคะ มาดูว่ากลิ่นหลังจากที่เราใช้ไปแล้วมันจะเป็นอย่างไร เพราะว่าเราไม่ได้ล้างออกใช่ไหมคะ กลิ่นนะคะ ไม่มีกลิ่นใดๆติดผมเลยค่ะ หลังสระผมนะคะ ไม่มีกลิ่นใดๆติดผมมาเลยค่ะ และกลิ่นของน้ำ dandelion เอง ก็เป็นกลิ่นจางๆของสมุนไพรเหมือนรากไม้อะไรประมาณนี้ค่ะ พอเราไดผมเป่าผมทำผมให้แห้งแล้วก็ไม่เหลือกลิ่นติดใดๆเลยค่ะ คลิปนี้กิกกี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ kkd กีกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ